ตะเถนค้ำฟัก แม่ไม้นี้ใช้รับหมัดแล้วชกเสยคาง แม่ไม้ที่3มอนยันหลัก แม่ไม้นี้ใช้หลบหมัดแล้วถีบยันชายโครง แม่ไม้ที่4หักงวงไอยรา แม่ไม้นี้ใช้ตัดกำลังขาของคู่ต่อสู้ แม่ไม้ที่5จระเข้ฟาดหาง แม่ไม้นี้ใช้โจมตีคู่ต่อสู้ที่ชกถลำไป แม่ไม้ที่6ขุนยักษ์จับลิง แม่ไม้นี้ใช้รับคู่ต่อสู้ที่รวดเร็วในการชก แม่ไม้ที่7หักคอเอราวัณ แม่ไม้นี้ใช้ป้องกันหมัดแล้วโต้ด้วยเข่า ในขั้นต่อไปเป็นการฝึกมวยไทยในขั้นสูงโดยประสานแม่ไม้ลูกไม้และกลมวยไทย เปรียบได้ดังการลับมีดให้คมยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณจึงได้นำมวยไทยโบราณมาใช้ในการสาธิตในครั้งนี้ ตะเถนค้ำฟักเอราวัณเสยงา วิรุณหกกับกวางเหลียวหลัง ตักพวงมาลัยฟ้าลูกบวบ นาลายขว้างจักรหนุมานหักด่าน หมอนยันหลักฤาษีบทยา หักงวงไอยราหิรันม้วนแผ่นดิน ขุนศึกตีทวนจระเข้ฟาดหาง
กูบ่ลุกตั้งแต่ถือฤาษีบดยาพุ่น
ยันเอราวัณพระรามเหยียบลงกา อันมวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กตาพันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพางตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน ครับขอเสียงปรบมือให้กับชุดแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยครับ